นี่คือแปลงทดลองของผมครับปลูกด้วยระยะความห่างอยู่ที่ เมตรสามสิบครับตากล้องเอามาเบิ่งใกล้ๆนี่ความห่างระหว่างต้นคือเมตรสามสิบครับ จากตรงนี้ไปหาต้นพุ่น นี่คือห่างเมตรสามสิบ อ่าแล้วเบิ่งความห่างของหล่องดูมันห่างเท่าใด จากต้นนี้ไปต้นนั้น ความห่างอยู่ที่อ่าเมตรยี่สิบครับ เมตรยี่สิบ อันนี้ มันอายุห้าเดือนเลือกต้นที่งาหลายที่สุดครับเจ็ดงาเดี๋ยวมาขุดเบิ่งหัวมันว่า งาหลายๆนั่นมีผลดีหรือผลเสียกับผลผลิตนะครับแต่ก็ไปเบิ่งฟังทางพุ่นอันนั้นมันสี่เดือน ปลูกระยะความห่างระหว่างต้นอยู่ที่แปดสิบเซนติเมตรนะครับ อันนั้นปลูกเอาพันธุ์ครับ ปลูกเอาล่ำมาตากล้องหันมาทางพี่เฮา อ่ะเดี๋ยวจะเช็คเบิ่งหัวครับ อันนี้พันธุ์พวงเพชรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เช็คเบิ่งหัวมาโอ้ตากล้องเห็นมั้ยเห็นมั้ย นี่ หักจ้อย <laughs> ยอดหักจ้อยโอ้ยตากล้องนี่ ดังโป๊ะปะนึงได้ยินมั้ย เอาให้เพิ่นเบิ่งด้วยตากล้อง อันนี้คือมันหาเดือนคือว่ามัน มันแรงแล้วนะครับตอนนี้คุณลงไปเพราะเจอดินเปียกเลย เขาก็จะลงหัวแต่ก็หัวก็สิประมาณนี้ครับ เข้าเบิ่งฟอร์มหัวสะก่อนมันดก ปุ่นนะ ปุ่นนะเป็นสันเลยได้เนี่ยนี่เห็นไหม นี่ตะกล้องตะกล้องมึงนี่เห็นไหมเป็นสันเป็นสันเลยนะ อย่าฝ่าปลูกตามนะครับอันนี้เมตรสามสิบนะครับ มันก็อยากหวดเนี่ยจักหน่อยก็คือแปลงทดลองอย่าฝ่าอย่าฝ่าปลูกตามนะครับให้ผมทดลองก่อน นี่ก็ประมาณนี้ นี่ก็คือหัวอ่อมเลย มีขาดปึดรถ ตะกองฟังทางนี้ลองมุมมุมสูงดักลงมาดูตะกอง นี่เห็นปะหัวมันจะอ้อมเลยนี่ครับ ซ้ำคอซ้ำคอแขนของผมนี่นะครับนี่หัวนี่ ซ้ำคอแขนนี่ครับผิวผมก็จะขาวเนี่ยจักหน่อยอ่องต้องผิวพรรณผม ประมาณนี้ครับ ให้เบิ่งความยาวของมันจักหน่อยนะ จังไดก็ได้ขุดแล้วล่ะ ทางนี้มีได้เนี่ย ทางนี้หัวเกี่ยวลงมานี่ได้เนี่ย เห็นปะ ยิ่งขุดยิ่งเจอนะฮะ มันก็เป็นมันก็เป็นปกติของพันธุ์พวงเพชร มันผู้ใดปลูกก็จะได้จังซี่แหละมันไม่ได้แปลกเลย แต่ว่าให้มาเบิ่งว่างาเจ็ดงาน่ะ ถามว่ามีผลเสียกับผลผลิตบ่ ทุกคนมองวางไดครับหาเดือนได้เนี่ย เราขุดไปบ่พอดินเปียกเลย ถ้ามันดินมันชุ่มชื้นมันจะหัวใหญ่กว่านี้อีก นี่ หัวเกี่ยวกันอยู่ นี่ครับประมาณนี้แหละ ตะกองมือใหม่ครับเพิ่งจะมาเห็นงานยังไม่ทันถึงเดือนเลยอาจจะเวียนหัวในจักหน่อย <laughs> ประมาณนี้ครับ ก็เข้าท่าด้วยกันเนาะ ถามว่ามันกับพุ่นไหม พุ่นไหมพุ่นเทียบไหม แต่ว่าก็อยากห่างครับอยู่